สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะ
ั บ
ะ
กลับมาพบกับพวกเราช่อง
ดู something
ดู Something วิวค่ะ
แอมค่ะ
บอสครับ
โจครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction MV เนาะเพิ่งออกเลยเนี่ย แล้วเราก็มา reaction เลยค่ะ กับเพลงของพร้อมมาร์คเนาะชื่อเพลงว่าแฟนข้างเดียว
แฟนข้างเดียว
เดี๋ยวเรามาดูโมเมนต์ฟินๆของคู่นี้ดีกว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
เพลงเหมือน
อารมณ์คามิคาเซ่สมัยก่อนไหม
สมัย เออ <coughs> มีความ R&B
ผมยาวอ่ะ
ทุกทีเขาจะเสิร์ฟไปข้างหลังไง
เออ
เออมีอะไรปล่อยหวาน
เออ
ไม่แต่ว่าเสื้อดูเหมือนสมัยยุคแบบ ดูไม่ดูดูไม่อย่างเงี้ย
เออ ก็อาจจะอย่างนั้นแหละ เอ้ยเอ้ยมาแล้ว เอ้ยเอ้ย
อืม
เอ้ยเพลงแบบคามิคาเซ่นะ
Chaotic อะ
เออเออเออ chaotic
อืม
อืม เออ
อืม
อย่าบอกนะคนแต่งคือคนแต่งอ้อนไม่เก่งอะ
ไม่มั่นใจไม่แน่นะอาจจะใช่
เออ
อืม
เออซอนซอน
อืม
อุ้ยทาเล็บด้วยอ่ะ
นั่นน่ะเออเก๋อ่ะ
เอ้ย บ้านนี้เหมือนบ้าน พอร์ตเลยอะพอร์ตปอร์เช่เรื่องคินพอร์ตอะ
อ๋อเหรอ
เออ
อืมเออ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีเต้นด้วย
เฮ้ยมีท่าด้วย
เอ
เออ
โอ้ยเอ็นดู
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวู
เอ็นด โอ้ย โอ้ยอยู่บ้านเดียวกันอย่างงี้ไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เออ
แหม
อืมพูดไปได้พูดไปได้
โอ้ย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 โอ้
โอ้ยจะตากผ้าเสร็จไหมน่ะ
ย เออ โอ้ย
โอ้ ย อืม
เออเออเออ
อันน่ะ
อืม
อันน่ะ
โอ้ยชอบดีดหน้าผากกันเนาะเด็กพวกนี้
น่ารักอ่ะ
อ้าว
ฝัน
อ๋อ
โอ
ก็นี่ไง
แฟนข้างเดียวอ่ะ
้
โอ้
นี่ไงคุณหมีปาฏิหาริย์
คนละเรื่อง โธ่ฝันเหรอ
อ้าวนี่ ชีวิตพวกเรานี่นะ
เออใช่ตื่นมาไม่มีใคร
ไม่ทำไมชีวิตเศร้าจังอ่ะในหนังเล่นก็ไม่มีแฟน
โอ้เนาะ
เพลงก็
<laughs>
เนี่ยขอให้จบดีได้ไหมจะ
ยังแบบนี้อีก
เออ
จบหรือยังหรือยังจะไม่จบมั้ง
เนี่ยเดี๋ยวเผื่อ
นี่
มาร์ค
เดี๋ยวเพื่อ
ไง
เดินเข้ามาในห้อง
มาไหม
ไม่มี
อ๋อ
โธ่
โธ
เอ้ย
่ แต่ก็ส่งกับชื่อเพลงอะแฟนข้างเดียว
เออก็เป็น
นี่ไงใช่พี่เอฟูใช่
ใครนะ
เป็นคน produce กับ
มาจากคามิกาเซ่
เพลงใช่มาจากกามิกาเซ่แล้วก็เคย
อ๋อ
produce เพลงของ Yinwar เพลงอ้อนไม่เก่ง ก็เลยมันก็เลยมีกลิ่นอายแบบคามิคาเซ่เนาะ
อืม
น่ารักดี
น่ารักแล้วก็แบบ
เศร้าแทนน
แต่ว่าเศร้าว่าแบบ
โอ้
MV
ะ
หักมุมเนาะ
เศร้าอีกแล้วว่า
<laughs>
เราก็นึกว่าจะมาหวานๆบ้างอ่ะสุดท้ายก็
แบบตอนจบอะหักมุมได้รักอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่กับ
อืม
อืม
กลายเป็นว่าแค่ฝันไป
อย่างน้อยแบบควรแบบไปตากผ้าแล้วเอ้ยเห็นเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เศร้า
โอ้
<laughs> อยากให้เขามีคู่อ่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะมาดูแล้วแบบได้ความหวานๆแล้วแบบรู้สึกแบบ
เออ
ชุ่มฉ่ำหัวใจ
<laughs> อย่างเพลงพี่บอลน่ะก็ยังแบบอุ้ย้น่ารักมาก
โอ หยิ่นวอร์คือน่ารักมากอันนั้นอ่ะ
อันนี้มันสะท้อนตัวแบบตัวเขาเลยเนาะ
เออ
แบบสะท้อนเลยอะ
สะท้อนมาจากพี่เหนือใน
เออจากพี่เหนือเออ
ก็ไม่มีใครอีกแล้วว่าคนดีทำไมถึงไม่มีใครอ่ะ
ก็ต้องรอให้ต้องรอซีรีส์ของเขาเลย
เดี๋ยวรอดีกว่าไม่แน่อาจจะมีเรื่องที่สองคนนี้ได้เล่นคู่กันก็ได้ใน
เออ
อืม
ปีหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันน่าจะมีโปรเจกต์แหละ
เออ
ก็เดี๋ยวมารอดูดีกว่า เดี๋ยวถ้าเขาเล่นเดี๋ยวเราก็อาจจะมาเรียก
ขอให้พร้อมได้มีคู่สักที
จริงขอร้องแหละจริงๆค่ะขอร้องเลยโอเคนี่ก็เป็นความรู้สึกของพวกเราเนาะหลังจากที่ได้ดู
อืม
MV เพลงแฟนข้างเดียวค่ะของพร้อมกับมาร์คเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะเราจะมา react อะไรกันอีกนะคะก็สามารถรอติดตามกันได้นะคะแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมทุกคน
กดไลค์ครับ
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ